แกนะ
โดนติดรัวๆเลย
เฮ้ยข้างล่างนอนอยู่
เฮ้ยพุ่งมาแล้วพุ่งมาแล้ว ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ผมคอแตก
โดนระเบิดโดนระเบิด
สับต่อไป
ติเกต
โดนแท็บโดนแท็บล้มอีกล้มอีกหมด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 
เฮ้ยเจ้าด้วย เจ้าด้วย
แล้ว
นี่มันมานี่เลยเหรอวะ ไอ้เหี้ยมันเกิดเมเจอร์แล้ววิ่งถอยมาไอ้เหี้ยมันไกล
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เยอะ
เฮ้ยที่ผ่านแล้วสโมกใส่เหมียว โอ้ยเอ้ย สวย
ขวาขวา
มองไม่เห็นนะเหมียว
รอมาชุบติดมาชุบติดรอ
หมวกแตกซ้ายหมวกแตก
เออชุบด้วย
ได้อะ ระเบียงสวยเนี่ยตัวข้างนอกผม
ระเบียงตัวนึง
คุณตี้กัน เจอเลย สวยคุณตี้กัน
ฮิวนึง หนาวมา
ไหวปะ
แถบอยู่ไม่แถบอยู่
โอเคบอก
เนี่ยสามตัว
โอ้โหเหี้ย
เฮ้ยไก่จ้าเลยอ่ะเหมียวเวิร์ด
มาแตกผมรูดนะ
แป๊บนึงไม่ได้ตามแป๊บนึงไม่ได้โดดตามโดนแฟดอยู่ ปอแตกก็แตกตัวนึง
โอ้เจ็บมาก
กรอบทุกตัวกรอบทุกตัวน้องชาย
เหี้ยกระสุนหมดว่ะพี่ มาลูกตัวจริงเปล่า
น้อยอีกหนึ่ง
โอ้โหโดนไฟน็อกตายหมดเลย
ไอ้เหี้ย
มา มันจะเปิดละ
เดี๋ยวผมเปิดให้ ตั้งอุ้ยใครเปิดอะ
ผม
ไม่รู้
โอเคลกเลยเหี้ยเอ้ย
Warning, there has been a break-in.
<laughs>
All security
วัดกันแล้ว
ฟังอยู่ที่กัน
personnel on high alert.
เฮ้ยวัดกันแล้วเฮ้ย
แสดงว่าฝั่งซ้ายยังไม่ขึ้นไอ้ฝั่งใต้ดินยังไม่ขึ้นนะเว้ย ค่อยๆค่อย
ผมขอยึดฝั่งขวาก่อน
เออผมมาขวางกัน
เดี๋ยวรอ เสียงข้างล่างมีว่ะซ้ายล่าง
ไล่เลยไล่เลย
Warning, there has been a break-in. All
Enemy chopper conducting low-altitude patrol. Stay sharp.
แกนจะมาละ
เฮ้ย
ไปกินยา
ขวาไกลปะ
ข้างอยู่ข้างล่างเลย
ซ้ายล่างเสียงซ้ายล่าง ยา
เออเสียงข้างล่างมัน จะเปิดประตู
Warning, there has been a break-in. All security personnel on high alert.
แล้วที่ที่เราจะเอาตอนแรกกันแหละแล้วก็มีที่ข้างบนอีก
แสดงว่ามันไปฉดที่ใต้ดิน เนี่ยจิ้มเข็มอยู่ข้างล่างอ่ะ
ใครมันสับขึ้นข้างบนวะมีนะเว้ยนะ
เออ
Warning, there has been a break-in.
เลเซอร์เขียวห้องนี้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  เลเซอร์เขียว
All security personnel on high alert.
โอเค
Wait for my intel.
ฮะ
โดนระเบิดโดนระเบิด
ไล่ก่อนไล่นี่ก่อนไล่จากขวาเฮ้ยหลังกล้องหลังกล้อง
ถอยมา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 
โฮก่อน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 
Warning, there has been a break-in.
ช่วยเบงเล่นเล่นหน่อย
All security personnel on high alert.
3 วิ
เหมียวปิดตัวหลังไปนึงปิดตัวหลังไปนึง
ใจเย็นใจเย็นโฮไว้โฮไว้
โฮก่อนโฮก่อนเรามีแท็บเรามีแท็บเรา เล่นได้แข็งกว่า มีคนตายคนนึง
ขวาตัวนึงนะ ระเบิดไล่ได้ปะขวา
ต้องรีเหมือนกันโดนระเบิดโดนระเบิด
รีได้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 ได้รีได้เรื่อยๆเลย เฮ้ยหลังมาวะ
แถบไว้อยู่แถบไว้อยู่
โหโหเนี่ยโหเนี่ยแหละโหเนี่ย
ไว้แล้วปะ เหมือนไว้แล้วนะ
ไม่มันน็อกเฉย
อ๋อมันตายนะ แถบมันไปไหนวะเฮียข้างบน อ๋อเจอละ
ตีใหม่มานะตีใหม่มานะเนี้ย
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ดูหลังอยู่ดูหลังอยู่
แถบแตก ตีใหม่เจ็บ
เฮ้ยคุณภูมิไม่ต้องวัดผมกลัวคุณภูมิล้มอ่ะให้มันเข้ามาด้วย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
น็อก
ตัวหลังตัวหลังอยู่หลังอยู่หลัง
เจ็บผมเจ็บผมเจ็บ
อีกตัวนึงอีกตัวนึงข้างใน
ที่หน้าหน้า
ผมเจ็บผมเจ็บอยู่
หมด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 
สวยสวย
เหลือหนูเหลืออีกตัวนึงเหลือตัวนึง
เหลืองนอก โอเคโอเคเดี๋ยวก่อนกัน ชุบได้ชุบได้ชุบได้ มันขึ้นสลิงไปตัวหนึ่ง
Hold on, hold on.
หนูน่าจะขึ้นสลิง
ไม่โดนแถบกูเหรอวะตะกี้
หนูมันยังไม่มันไม่ได้เช็คเลยซ้ายอ่ะ
Some extraction
ห้องเมื่อกี้
เสียงมาเสียงมาหนูมาประตู
points have closed.
ขวา
Check your map.
เดี๋ยวข้างบนวะ
มีข้างหน้าเราเนี่ยแหละเล่นเล่นเล่น
ดีกว่าเรือน
อยู่ข้างประตูหน้าเลย กล่องของแตกว่ะอุ้ยมาแล้วเอ้ยอ้ออ้อยายซ้ำ โอเคปิดตัวก่อน
Enemy.
วิ่งมาระวังด้วยเบนตายนะ
เออ
สแกนได้นะสแกนได้
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
มันเล่นสไนอ่ะ
ยิงกูแม่นเกิน เฮ้ยยิงทะลุเลยเหรอไอ้สัส
อุ้ยโอ้ 100% ดิวูฟ ตรงประตูนะเหมียวตรงนี้
ได้ได้ได้ ไม่ต้องวัดสุดเพื่อนมันตาย
เดี๋ยวนั่นก็แหกกูว่า
เจ็บเจ็บ
ได้ของมันอยู่ไอ้รีวูฟอะ
ผมสแกนมาให้หน่อยได้ป่ะตรงผมอ่ะ
10 วิ10 วิ10 วิ
Drone activated.
เฮ้ยหลังมา
เฮ้ยชุบไม่ได้ว่ะ
สแกนให้เหมียว
มันถอยไปนู่นละ
ไม่เลย ปล่อยเลย
แต่ก็ติดใครอะ
โอ้โหพ่อมึงไงเฮียยิงเวอร์เกิน
กูว่าแฮกตัวนั้น
เฮ้ยรีวูฟเดินออกมาเหมียว
จะฆ่าผม
Trap on set.
หน้าผมเลยหน้าผมเลย โต๊ะคอนเทนเนอร์เนี้ย
ตรงผมก็มี ไอ้เฮียนี่แฮก100%
อืม
ไหวปะ
มันมีสะพานหลังผมอีกตัวนึงอะไก่อะ
เอามุมปิดเอามุมปิด ค่อยเล่น เฮียมันล็อกตัวเว้ยมันไม่ได้ล็อกหัว
เจ็บมาก หัวล็อกหัวนะเนี่ย
ก็แตก
ก็แตก สวย
สวยตรงผมตรงผม
แป๊บนึงแป๊บนึงนะ
พี่บุ๊คพี่บุ๊คพี่บุ๊ค
อุ้มชุบได้เหรอ
ผมจะตายผมจะตาย แป๊บนึงนะกูจะตาย
กูเหลือ20 วิ สวย
เออเฮีย